สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ช่วยแนะนำตัวหน่อยค่ะว่าทำอาชีพอะไรคะ
อันนี้ผมเป็นพ่อค้าขายไข่ปิ้งขายส้มตำแล้วก็ รับดูดวงดูหมอคนที่จำเป็นเดือดร้อนอยากจะพึ่งหมอดู ก็มาหาผมก็ชี้แจงเรื่องว่าชะตาชีวิตตัวเองจะเป็นยังไง ว่าในวันข้างหน้า การดูแล้วจะมีชีวิตเราดีขึ้นไหมหรือว่าเป็นเฉพาะชะตากรรมของเราที่เกิดมาต้อง ดีหรือไม่ดีก็ต้องพึ่งหมอดูตรงนี้แหละ ใช่ไหมล่ะหมอดูเขาจะทักทายไว้ว่าถ้ามันดีถ้าไม่ดี ก็จะให้แนะนำไปทำสิ่งที่ ควรแนะนำ ไปถ้าที่ไม่ดีก็คือว่าเป็นการสะเดาะเคราะห์เขาว่าสะเดาะเขาไปปล่อยเต่าปล่อยปลาไหลนี่แหละ เห็นไหมจะทำให้ตัวเองเนี่ยมีความราบรื่น ชีวิตจะได้ดีขึ้นไม่ต้องตกทุกข์ลำบาก หรือว่าตัวเองไม่ต้องมานั่งทุกข์ใจร้อนใจว่าปัญหานี้เราทำไมถึง เป็นคนที่ไม่มีเงินมีทองทำไมอมทุกข์อยู่แบบนี้เพราะเราเป็นคนที่ เหมือนเมื่อก่อนนะอาจจะมีกรรมสร้างกรรมไว้ ก็เลยบอกถ้าทำให้เราเนี่ยต้องเป็นคนที่ต้องการมีกรรมนี่ก็ต้องเป็นการสะเดาะเคราะห์กรรม กรรมที่เราสร้างมาเนี่ยบางทีมันยังไม่หลุดพ้น คำว่ายังไม่หลุดพ้นก็บอกว่าเรายังไม่ได้ทำความดีกับสิ่งที่ เราทำมามันยังไม่ครบยังไม่ได้ อย่างที่เราต้องการอยากจะทำบุญให้มันดีขึ้นทำยังไงถึงจะได้ปลดทุกข์ปลดโศกปลดเคราะห์อย่างที่เราเคยมีก็เป็นสิ่งที่ ต้องพึ่งกับสิ่งที่หมอดูที่เขาทักไป อย่างนี้แหละ นี่แหละ
ทราบชะตาชีวิตของคนอื่นได้ยังไงคะศึกษาเรียนมาจากไหนคะ
ถ้ากรรมที่เรียนมาผมก็เรียนมาตั้งแต่เป็นพระ คำพระนี่ก็บอกว่าเมื่อก่อนก็เป็นการที่สื่อสารเรื่อง การดูดวงดูหมอดูชะตาชีวิตก็ไม่คิดว่าจะเป็นเรื่อง นำทางกับชีวิตหรอกแต่ว่ามันทำมาแล้วก็เลยทำต่อมาเรื่อยๆเผื่อคน โน้นคนนี้เขาอยากจะดูดวงดูชะตาเราก็ทักทายให้เขาไป เขาบอกว่าคนนั้นก็ว่าดูคนนั้นก็ว่าดีเขาทายไปมันก็ถูกชะตากับตัวเขาอ่ะก็เลย เป็นหมอดูไปเรื่อยๆมีคนมาหามาทักอยู่ตลอดว่า ลุงไข่ไปไหนอยากจะเจออยากจะทักถามอยากจะดูดวงดูหมอไปอย่างเงี้ย ก็มีคนตามหาอยู่เรื่อยอ่ะ บางทีก็ให้เบอร์โทรเขาเขาก็ให้ ว่าอยู่จุดนู้นจุดนี้ก็ไปหาเขาหน่อยก็เลยไปตามที่ เขาต้องการจะเห็นตัวเรานั่นแหละก็ไปอย่างนั้น
แล้วก็เป็นคนที่ใจดีมากไม่เคยเรียกร้องจำนวนเงิน
อันนี้การเรียกร้องผมไม่เรียกร้องเขาแล้วแต่จะให้บางทีเขาไม่มีเงินเขาก็ซื้อสิ่งของไปบางทีเขาก็คนที่เมตตาเขาใจดีเขาก็ให้ เป็นร้อยบางทีเขาก็ซื้อของไปกินวันนี้ลุงหนูมีแค่นี้นะบางทีเขายัดใส่กระเป๋าให้ ไปดูบางทีมันก็เป็นร้อยก็มี
อืม
นั่นแหละก็แล้วแต่ไม่เรียกร้อง ว่าคนไหนที่มีความเดือดร้อนทางใจ อย่าง ทะเลาะกับครอบครัวอย่างเงี้ยทำยังไงถึงจะคืนดีทำยังไงถึงจะ มีชีวิตที่ดีเหมือนเมื่อก่อนทำไมแฟนที่อยู่ทุกวันนี้ทำไมเขาเป็นคนที่ เจ้าชู้ทำไมเขาไม่ใส่ใจหนูอย่างนั้นอย่างนี้แหละแล้วก็แนะนำให้เขา บอกให้เขาเป็นสิ่งที่ปฏิบัติ ในคำพูดที่เราแนะนำให้เขาเขาก็ดีนะไอคนที่ทะเลาะเบาะแว้งกันเนี่ยเขาก็บอกแนะนำให้เขาเขาก็คืนดีหากันนะ มันก็ไปได้
แล้วทำไม ดูอะไรได้แบบ เหมือนกับ โดนใจคนอะว่าเอ๊ะอันนี้มันมารู้เรื่องเราของเราได้ยังไงไอ้ตรงเนี้ยค่ะ
คือว่าเดี๋ยวนี้เราก็ดูตามกระแสลายมือไง ลายมือคนแต่ละคนมันจะบอกว่าเธอ ลายมือมาอย่างนั้นอย่างนี้นะผมก็พูดไปตามลายเส้น ไม่จะได้พูดไปตามที่ตัวเองพูดไปถ้าลายมือมาแบบไหนก็ทักไปอย่างนั้น ว่าตัวนี้ไม่ดีนะ ตรงนี้สร้างให้เธอเองเป็นทุกข์ ถ้าเราต้องแก้ไขและแก้ไขแก้แบบไหน ก็อยู่ที่ตัวเราว่าหนึ่งจะไปเชื่อคนเกินไป ทำสิ่งที่เราบอกว่าควรทำถ้าทำไม่ได้ถ้ามีเงินมีทุนจะไปลงทุนกับธุรกิจกับเขาเนี่ยถ้าลายมือเราไม่ให้เนี่ยเราอย่าเอาเงินไปทุ่มเทกับจิตใจของเขาเพราะว่าดวงของเรามันไม่ไปอย่างนั้น ก็เราจะเสียรู้คนนี่ไม่ให้เชื่อใจคน เป็นอย่างนั้น
ให้พูดถึงเรื่อง การใช้ชีวิต พอเราควรดำเนินชีวิตประจำวันยังไงที่ทำให้แบบชีวิตเรามีอุปสรรคไม่มากมายอะค่ะแล้วก็ฝ่าฟันไปได้ค่ะ
คือว่าเราไม่ต้องคิดอะไรให้มากก็คิดว่าสิ่งที่มันจะเกิด มันเกิดมาเราก็แก้ไขสิ่งที่ยังไม่เกิดเราจะเพิ่งคิดล่วงหน้า ถ้าคิดล่วงหน้ามันก็ยังไม่ได้เกิดอย่างที่เราคิดไปมันก็แค่คิดกังวลตัวเองไปเฉยๆทั้งยังไงก็แล้วแต่ปัญหานั้นเขามีให้แก้ไง เราก็ต้องแก้สิ่งที่มันเกิดเราจะเพิ่งไปแก้สิ่งที่ยังไม่เกิด ว่าเกิดนั้นบางทีปัญหาที่มันยังไม่เกิดอย่างที่ มันไม่มีที่จะเกิดแล้วเราไปแก้ก่อนปัญหานั้นมันไม่ได้เข้าคงที่กับที่ปัญหาที่เราสร้างไว้ไง มันจะเป็นอย่างนั้น
พูดเรื่องบุญเรื่องบาปหน่อยค่ะ
บุญบาปบางคนก็มีแต่คนเรานะ คนเราทำบุญไม่เหมือนกัน การทำบุญเนี่ยบางคนก็ชอบทำแต่ไม่เคยทำให้ตัวเอง ส่วนมากจะทำให้แต่เจ้ากรรมนายเวร ทั้งที่เราทำนั้นบางทีเราก็ทำอยู่ว่าไปวัดทุกวันทำบุญทุกวันบางทีก็ทำมากเกินไป บางทีก็ทำให้แต่เจ้ากรรมนายเวรไม่เคยทำให้ตนเองตัวเองทั้งตัวเองเดือดร้อน ไม่คิดว่าตัวเองทำไปแล้วจะได้รับไหมนั่นคือเราทำให้เจ้ากรรมนายเวรถ้าทำให้ตนเองทำแบบไหนก็ทำเงินเท่าอายุ อายุของเราก็เป็นสิ่งที่มีค่าสำหรับตัวเราเราทำเราก็ได้ เราไปทำให้คนอื่นเขาก็ได้แต่ได้รับแต่เราก็มีหน้าที่คือทำบุญให้เขา แต่เขาได้รับแต่เราไม่ได้รับ มันก็เป็นสิ่งอีกเรื่องหนึ่งสำคัญการทำบุญไงนั่นแหละถ้าเราไปต่อยอดหรือว่าสมมติว่าเขาปักกฐินหรือว่าจะไปต่อยอดกฐินเนี่ยเราก็ทำได้ บางทีเราก็ทำเป็นพัน ถ้าเราทำพันเราก็ต้องทำตามอายุเราไปด้วย อายุเราปีนี้ถ้า50เราก็ทำ 1,050 บาทไปก็ได้ ให้เป็นการต่ออายุตัวเองไปด้วยไม่ใช่ว่าเราทำบุญนั้นทำให้เจ้ากรรมนายเวรแต่ตัวเราเป็นคนที่เป็นคนสร้างเป็นคนทำแต่เราไม่ได้รับก็ทำให้ตัวเองเนี่ยทำไมทำบุญอยู่ตลอดทำไมไม่มีโชคไม่มีลาภทำไมเราไม่ได้รับก็นี่เราทำให้เจ้ากรรมนายเวรไง ไม่ทำให้ตนเองไม่เคยปรารถนาให้ตัวเอง ปรารถนาให้แต่คนอื่น
คือ ค่ะคืออย่างสมมติปกติเนี่ยเวลาเราทำบุญเนี่ยถึงเราไม่อธิษฐานบุญมันก็ส่งมาให้เราใช่ไหมคะ
ถ้าเราไม่เอ่ยปากถ้าเราไม่เอ่ยปากบุญนี้ทำให้ใคร แล้วคนนั้นเขาก็ไม่ได้รับ
หมายถึงว่าเราทำบุญไปเนี่ยบุญมันกลับมาหาเราอยู่แล้ว
กลับมาอยู่แล้วครับเพราะว่าเราทำบุญด้วยนี่มีใจเมตตามีใจเป็นมิตรจิตเป็นกุศลที่เราทำเอ่ยไปเนี่ยจะเป็นเงินร้อยเงินพันก็แล้วแต่ เราทำไปนี่คือเราก็ได้รับไม่ช้าหรือเร็วก็ต้องย้อนสอนมาหาเรา มันเป็นอย่างนั้นที่ทำบุญน่ะก็เหมือนทำบาปนั่นแหละ ทำบาปมันก็ทำง่ายแล้วทำเร็วเห็นทันตาด้วยแต่บุญเนี่ยจะทำยาก ก็อยากไม่เห็นทันตาก็ค่อยๆเป็นค่อยไปก็ทำไปเรื่อยๆตามที่ เราเคยทำไปนะ
ถ้าใครอยากจะพบเนี่ยจะขายของบริเวณไหนบ้างฮะจะมาเจอได้อย่างไร
ถ้าบางทีนะผมก็จะเลือกทางไปถ้าเสาร์อาทิตย์ผมจะไปเขต11ไปถึงเขตลาดพร้าวนั่นแหละ ถ้าวันธรรมดาผมก็เดินอยู่สาย โชคชัย 4จุดมุ่งมั่นที่นัดกับคนก็คือพระพรหมศาลพระพรหมรวมโชค ก็จะมีคนมาหาอยู่ตลอด นั่นแหละนี่คือนัดหมายกันคนที่ต้องการอยากจะเจอผม อยากจะว่าเอ๊ะทำไมหมอไข่ไม่เจอสักทีทำยังไงถึงจะเจอผมก็นัดบอกว่าถ้าจะมาหาผมก็มาช่วงเที่ยงเพราะผมต้องมานั่งรอดักรออยู่คนที่จะมาหาผมก็มีมาอยู่ตลอด เป็นอย่างนั้นนะ
และการได้ช่วยเหลือผู้คนแล้วเขามีความรู้สึกว่าเขาสบายดีเขาทำตามเงี้ยเรารู้สึกยังไงคะ
เขา คือว่าเขา ที่อย่างที่ผมทักทายไปเนี่ยคนที่มาเห็นผมรู้ว่าลุง ทำไมลุงถ่ายให้หนูรู้สึกว่าดีขึ้น มันเป็นอย่างที่ ลุงทักเลยจริงๆด้วยเขาก็มาเล่าให้เราฟัง ก็มันเป็นจริงอย่างที่เราทักไปแล้วแต่เขาก็เป็นคนที่นับถือเป็นศรัทธาในตัวเราเขาก็เลยมาแวะมาหาเราอยู่ตลอด เป็นอย่างนั้นนี่แต่เราก็ไม่ได้ ถามเขาหรอกเขามาคุยให้เราเองให้ฟังเองว่าที่เราทักไปถามไปนั่นน่ะ มันเป็นที่ว่าอย่างที่เขาอ่ะมันถูกใจในตัวเขามันก็เป็นอย่างที่ เขาคิดไว้ดังใจว่ามันเป็นความจริงมันเป็นอย่างนั้นนะนี่แหละ
มีข้อคิดอะไรสักนิดก่อนจบไหมคะในการดำเนินชีวิตอะ
ถ้าการข้อคิดใน ก่อนจะ ปิดท้ายนะครับเรื่องระยะที่ อยากจะเจอผมหรืออยากจะมีปัญหาเรื่อง อะไรก็แล้วแต่ถ้าอยากจะมาปรึกษาผมก็มาได้ครับที่พระพรหมรวมโชค จะแนะนำชี้ทางทางที่ดีแต่ผมก็ไม่ได้ดูเดือนปีเกิดผมดูแค่ลายมือ
ค่ะ
ถ้าลายมือนี่บางทีมันก็มาแต่กำเนิดเราถ้าเดือนปีเกิดพ่อแม่บอกไม่ตรง ไม่ตรงกับปีเกิดเดือนเกิดวันเกิดของเรา อย่างที่เราเกิดวันหนึ่งพ่อแม่ไปบอกวันหนึ่งมันก็บอกไม่ตรงกัน ก็เลยไม่ได้ดูเดือนปีเกิด
ช่วงเวลาที่จะมาพบ กี่โมงคะ
ประมาณเที่ยงครับเที่ยงเศษๆนี่แหละจนไปถึงบ่าย 2 โมง
อ่า
ถ้าบ่าย 2 โมงลุงก็จะเดินไปเรื่อยๆบางทีก็มีคนแวะข้างทางลุงเจอแล้ว
ค่ะ
เขาก็บอกว่าเนี่ยทำไมหาตัวยากจัง <laughs> เขาบอกว่าลุงก็ แล้วแต่จังหวะนะหนูไม่ใช่ว่าลุงจะเป็นคนที่โฆษณาตัวเองว่าดูดวงดูหมอ ผมก็ไปตามศรัทธาของตัวเองที่ค้าขายนี่แหละ ถ้าคนไหนเขาเห็นเขาศรัทธาเขาบอกโอ้ลุงทำไมหาตัวยากจังเลยเพิ่งจะเจอนะเนี่ยดีใจจังเลยเห็นไหมเขาก็เลยว่าแนะนำไม่เป็นไรหรอกหนูลุงก็มาตามบางทีถ้าดวงดีก็เจอกัน แต่ลุงไม่ได้โฆษณาว่าตัวเองดูดวงดูหมอแม่นอย่างนั้นอย่างนี้มีแต่คนพูดว่าลุงดูแล้วมันถูกใจคนดูอ่ะ
อืม
ก็แค่นั้น
ค่ะขอบคุณมากนะคะ
<laughs> จ้าขอบคุณมากครับ